ค่ะ ปู่กำลัง
ขึ้นมาสีเงาได้ปู
อ่าเสริมดวงให้ค่ะปู่เสริมดวงให้ค่ะ
สีเงา
โอ้ได้เงินล้าน
ปู่เสริมดวงให้นะคะ ค่ะ สาธุสาธุค่ะ อืม
ปูผมน้ำเนี่ย
ไปเร็วๆต่อจากพี่นั่น
ผมมีแต่
เงินล้านตัวไหนครับเงินล้านประประกาศให้แน่แล้วเงินล้าน
เออเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง
อืม
เงินล้านตัวไหนเงินล้านตัวไหน
เจ็ด ห้า
เจ็ด
ฮะ
เจ็ดห้า
ห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
โอ้
ทะเบียนรถอีหยังค่ะ
สองแปดเจ็ดห้า
โอ้ปูสี่คันนี้เนาะเหยียบตัวนี้เนาะ
โอ้มื้อหลังเดี๋ยวติ
แมนแมนปูเหยียบไปแล้วปูเหยียบไปแล้ว
ปู่เหยียบใบเลยเหยียบหน้าเหยียบหลังเนาะ
มางวดหน้าเดี๋ยว
ปูเหยียบไปแล้วครับ
ค่ะ
งวดหน้าเฮาต้องพกหยังมานำเฮาบ่ฮู้เนาะ
เออ ค่ะ
ไม่เอาไม่
สองแปดเจ็ดห้า
แม่นน้ำแดงน้ำ
แม่นเดี๋ยวสิมาอยู่เด้นี่สิมารอบนี้
ค่ะ
รอบหน้าแล้ว
ขนมน้ำแดง ค่ะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะบ่เคยมานี่เนาะจัก ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเลยว่าจัก มันบ่เคยมาเนี่ยค่ะ
เพิ่งมานี่คือกันแหละ
จ้าเพิ่งมา ก็เพิ่นว่ามันสิไปคำชะโนดนะเลยบ่ฮู้เนาะ ก็เลยบ่ฮู้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือศาลนะคะย่าวาสนาปู่ ปู่อะไรนะกระไดค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ย แต่ละคนบ่คือกันพี่น้องค่ะค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ โอ้ย ให้โชคให้ลาภพะนะ
เดี๋ยวก็จะไปด้วย
ว่า
เนาะ
เอาไป
เปิดทรัพย์รับโชคนะคะ
ค่ะ เบิกทรัพย์รับโชค
นี่มัน
ให้
เบิก
หายเนี่ย
ให้เลขแม่นๆ
เบิกทรัพย์
แต่รถก็ยังบ่
นะคะ
รับโชค
คือกันเด้แต่ละ
ค่ะ
อืม
โอ้ยปวดเข่า ค่ะผู้หันหน้าไปทางปุ่นพัน
ถือว่า คิดคิดได้ดีแล้ว
อืม
เดี๋ยวแอดเกก่อนแอดเก
โอ้น้ำหาโดนเนี่ยในนั้นเสียดายมาฮอด
อืม
โอ้ยังไงว่ามีขนมนะแอดเก
เอาด้วยเอาด้วย
เอา
เอาด้วยเอาด้วย
จ้ะ
ตายครับ
อ่ะดีๆเด้อเงยหน้าเบิ่งปูก่อนน่ะนะ
นานๆจะได้พรกับเขา
อืมเงยหน้าเบิ่งปูนั่น
อืม
สาธุ
นี่เองก็จะเอาเหรอ
ที่มันออกกล่องเนาะอันนี้ว่า
จะเอาเงินล้าน
เที่ยวออกไรวะอันนี้ เหยียบไปเลยถามไปไหน เอาที่
อย่าง
มีโชคมีลาภ มีความสุขโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วหาย นะยัง
เอาอย่างดอกค่ะ
ให้
โอ้
ดูความสุข วันนี้
เอาไปตั้งกินเล่นบ่ห้ามมือ
มี ร้อยร้อยล้านพันร้อย
เอาไปตั้งกินเล่นบ่ห้ามมือ
ร้อยปีสองร้อยปีนะ
มันบรรยากาศดีแฮง
<laughs>
ได้กิน จุดถูกแล้ว จุดถูกแล้ว
คือถือกินวะ
แกกิน
ฮะ
เราหิวน้ำเนี่ยใส่เต็มลำเลย
ใส่
กินยังล่ะ
ใส่ล่ะ
ไข้เจ็บไม่มีหมดแล้ว คิดว่าเป็นเงินเงินแสนเงินล้าน
ใคร ใส่
เอออยู่เย็นเป็นสุข
เงินล้าน
เออเงินทองล้านพันล้านแสนล้านมาแล้วอยู่ มีความสุขอยู่ทุกวันนี้
บัสไปทหารหน่อยลูก
เออไปเงินหมอ
อืม
ใช่จะได้เดินทางกลับแล้วจะมาที่หาที่หนา
อืม
เออปูขอแตกบ้านให้ปู
มีโชคไม่ลาภ
โอ้ยบ่ได้ขึ้นต้นไม้บ่ได้ขึ้นมาใคร
ทุกวันได้นี้ไปนะอย่าอยู่ ลูกหลานของเราทุกวันนี้ ไม่อยู่ทุกวัน
เขาหลอกอยู่ตั้งนานแล้ว
กับครอบครัวทุกวันนี้ สุขสบายมาก
อืม
ร้อยปีสองร้อยปี
วันไหนปู่เขาจะได้ปลดหนี้
โตปู
ปลดทุกคนเลย
ปลดหนี้ทุกคนเลย
ปลดหนี้ทุกคนเลย
เอฟซีดูให้ปลดหนี้เนาะ เอฟซีอยู่ให้ปลดหนี้คือกัน
พรปูน
นี่มะละกอ
ปลูกอย่างงามเลยขี้ดินขี้ดินแถวนี้ปลูกอย่างงามเบิด
ผมได้น้ำเขาอยู่ไหน
ได้เงินล้านน้ำเขาอยู่ได้นี่
เอาแล้ว
ปู่อวยพรให้แต่ละคนไม่เหมือนกันเด้
หนีไปนะลูกหลาน ในเงินเหมือน
ตัวเท่านี้ได้รูปหนาไปเลย รูปหน้าหมดเลยรูปอ้อม
เหยียบ
ปะ
สบาย อยู่
เอาไม่ยังคือต้อยบอก
เหยียบให้หายเจ็บหายไข้หายป่วย
ทุกวันนี้ สุขสบายมาก
ทนไว้นะ
นี่เรารูปเห็นบ่
ทุกวันนี้อดทนนะ
ทน
เข้ามาใกล้ๆ
เอามาใกล้ๆเอียบิ๊กมานี่ อืมนั่น เห็นว่าเขามาใกล้ๆเบิ้ง
ปู่แนมหน้า
อืม
ก็จะแนมหน้าคนเดียว
เนี่ยโง่เฮงบ่
โอ้เหยียบไว้ตัวนั้นปูเหยียบไว้ตัวนั้น
เดี๋ยวให้อินดี้
เบิดเคาะเราเล่าว่าทั้งนี้จะโศกแต่ลาบแบบนี้เราว่า
โรคภัยไข้เจ็บ
เจตังบ่เหยียบเจตังบ่ได้
เดี๋ยวให้
คันเร่งบ่แห้งกระโดด
ให้อินดี้มา ถามให้นะว่าที่ปู่เหยียบเนี่ยหมายความว่ายังไง
ใส่ละอินดี้ไปใส่ละ
เดี๋ยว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 อันนี้ก่อนเดี๋ยว
นี่ก็โดนเหยียบใช่เหรอ
เหยียบสามสี่คนเราได้นี่
ต้องให้อินดี้มาแล้ว
เบาที่สอง
ให้เพิ่นเฮ็ดแล้ว
สาม
ผม
ถูกเหยียบสามคนแล้วใช่ไหมนี่ อืมถูกเหยียบสามคนแล้ว
เหยียบสามคนนะคะท่านผู้ชม
อืม โอ้เราปู่บอกโอ้ป้าทิพย์
มีโชคมีลาภมีความสุข มี
เอาไป
ไป
อืมอืมนำสมอื่น
ร้อยล้านพันล้านแสนล้าน
อืม
อยู่ทุกวันนี้อยู่กับครอบครัวมีความสุข ร้อยปีสองร้อยปีต่อไปข้างหน้า
สาธุ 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 อืม
ผู้ใดผู้ใดเหยียบเครื่องติดสตาร์ทติดงาน
แล้วปู อ่าโอ้ยเลิกไปโย
เข้ามาใกล้
น่ะเหยียบแล้วคนที่สี่คนที่ห้าแล้วนี่
เหยียบสองก็นี่
เหยียบจะคนแล้ว
เหยียบบ่
มีประโยมี
ที่นี่
เอา
เออแล้วก็ผู้ใด
เดี๋ยวแบ่งกัน
เบาที่แล้วก็พี่บุญธรรม
มันสิหักเพิ่นให้เก็บออก
สี่คนล่ะ
ๆมีลาภนะ
ว่า
เหยียบ
อ๋อ
ยินดีช่วยถามให้หน่อยว่าเวลาเหยียบนี่เป็นยังไงกับคนไม่เหยียบ
ทำไมถึงเหยียบถามตอนนี้เลย
ให้พระให้พร
ใครยังไม่อันนี้เนี่ยบ้านบ่
มีความสุขมากนะ
น้องบ้านจะไปทหารแล้วไม่เอาเหรอ ให้ปูให้พร
บอกถูกแล้วทหารอ่ะ
ถูกแล้วก็ปกปักรักษา ให้อยู่รอดปลอดภัย
ดีเลยนี่เนาะ
โอ้เอาจนว่าหมดต้นเลยเจือนเจือนเจือนเตรนังมันเจือนก็ยังหน้า
ฮะ
อ่ะมันนึงบันเจือนละมันนึงบันเจือนละก็ยังหน้าโอเคโอ้ยปัญหายังหน้านู้มีรักษาโรคยังหน้า วิธีจังเด้งจ้ะ
เดี๋ยวให้ปูแปล
ก่อน
ให้ปูแปลให้ฟังหน่อย
จ้ะ
ค่ะ
ก็ยังหน้าเหยียบเออเจือนเจือนเครา
สงสัยนะคะท่านผู้ชมว่า
เจ้าเคย
เอ่อทำไมปูถึงเหยียบที่เข่า
สวดมนต์ก็อธิษฐานก็เคย ไอ้ที่ก็ปรามแล้ว
และและบันเจือนกี้น่ะและมันนึงบันเจือนกี้หนู
มันเจียนและที่ดวงวัฒนา
อ๋อนะคะ
เป็นยังไงคะ
ถ้าถ้าเหยียบนะคะ ถ้าเหยียบถ้าปู่เหยียบขาเหยียบอะไรนะคะ คือเดี๋ยวจะมีความฝันเข้าค่ะ จะมีอะไรไปเข้าฝันนะคะ
โอ้
ส่วนคนที่ไม่ได้เหยียบคือ แล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่ดวง
อืม
สา
ประโยชน์โดนเหยียบ
อ่ะ
อ่าน้องให้น้องเขาถือ
อ่ะ
ประโยชน์อ่าตรงนั้นเลยค่ะ
ที่ปู่ว่าคนที่ถูกที่โดนเหยียบ จะ
จะมีสิ่ง
จะมีสิ่งที่ไปเข้าฝัน
เข้าฝัน
บอกโชคบอกลาภ
โชคไปตามไปเข้าฝันที่บ้านอีก
ที่บ้านอีกประโยประโยก็ได้ถูก
ปู่พูดสิ ให้ปู่พูดให้ฟังสิเมื่อกี้ ไม่ได้ยิน
นะเดี๋ยวก็แปล
คุณคุณพี่ปรากฏให้หน่อย วิดีโอ ค่ะ เมื่อสักครู่ปูเนาะ
ครับ
ปูบอกว่าเหยียบ คนที่ถูกเหยียบคือจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะไปเข้าฝัน จะไปเข้าฝัน ก็โดนไปเหยียบไปสี่คน
อืม
สี่ห้าคนมั้ย
ห้าคน
ห้าคน
มีใครมั่งฮะ
อืม
จำได้ไหม
ห้าคนอ่ารอรอดูความฝันนะคะว่า
ค่ะ
ในห้าคนนี้ใคร
ว่าใครจะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้เหยียบไม่ได้ถูกเหยียบเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วแต่ดวงนะคะแล้วแต่ดวง
แล้วแต่โชคลาภวาสนาของแต่ละคน
ใช่ ใช่
แต่สี่คนนี่คือผู้ที่คัดเลือกแล้ว
ใช่
ที่ปู่คัดเลือก
นะคะ
มีใครบ่าวที
แต่ว่าเลขที่
ที่พี่บุญธรรม
บุญธรรมนำโชค
เลขที่ถือปูเคาะ
แล้วก็อะไรนะป้าโย
ขอลดให้
อ่ะปูบอก
เพราะ
แล้วก็
ยัก
อะไรนะ
พยักหน้า
ตัวนี้
สอง
จะออกตัวนี้จะออกตัวนี้ ไหนดูซูมสิ
เจนี
อ๋อนี่
สอง
แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง
เจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
ยกเลยเหยียบเอง
สอง
เจือนหน่อยนะเจือนเอง
อืม
อัดเจือน
อ่ะโชว์หันทางนี้นิดนึงโอเคนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะตัวที่เคาะนะคะสองแปดเจ็ดห้านะคะเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งก็จะเป็นตัว
มันจำวันพระมันพระแทนพระเล่น
รองนะคะ
โอ้ยจังบ้านไอ้จ้า
อืม
เธอยังหน้านี่ปู
ลองมาดูเลขทูปดูจะคนลุก
เทิงหน้าอ๋อนวดบ่โอ้ยเทิงหน้าคนเจ้าอัดเดิงคนเจ้าอัดเดิงไอ้เธอเอ้ยนี่ฮะไอ้เธอเอ้ยคนเจ้าอัดเดิงนะ
โจรเมื่อเวิร์นมันดักกอโอ้ย
โอ้ยโจรระดับก็โอ้ยเบตนวยเบตนนี่เบตนวย
ห้าตรงกับเลข
เจ็ดห้าเหรอ
ใช่เลยตรงกับเลข
เลขทูป
ที่ปู่เลือกเจ็ดห้า
โอ้โหอินดี้โดนหาม
อิมินาบุญกรรมเมนะ โดยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ค่อยไปคำชูอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ เม็ดลักษณะเพื่อรัสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระแม่น้ำคงคา พระมะตุราชในพันปิยบาล ในพันธุระ เสนาบดี กับทบาลทั้งสี่ที่อำมาตย์นมาธิกา เบื้องบนจนถึงที่สุด พระมหาเบื้องต่ำตั้งแต่เจดีย์ขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยโคตรสุดจักรวาลอนันต์จักรวาล ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้จงเป็นปัจนิสัยเป็นปัจจัย เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในบรรจุบันการนี้เทอญ
สาธุ
มาอีกคนหนึ่งสองคน มา
ผู้ชายสองคน
มามามานี่ไหมผู้ชายสองบอก
เออ บอกตามนะถึงบ้านนะครูบาอาจารย์จะมาสร้างทำบุญทำทานเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านร้อยล้านพันล้านแสนล้าน ลูกหลานของเรา ลูกกับพ่อนะนะลูกนะ ให้มีบุญวาสนา
เห็ดปกคือสิดี
มีเงินแสนเงินล้านเคาะไล่ใหญ่มีมีความสุขความเจริญ ลูกหลาน เพื่อให้มี อยู่อยู่นะ เออนะ เอาให้ได้นะลูกนะ
สาธุ
ทำบุญให้ได้
สาธุ
สาธุ
ขอให้เลขนี้อยู่ขอให้เลขนี้อยู่
มาสร้างทำบุญให้ได้นะ
บอก ให้มาทำบุญให้ได้
เอาไอ้นี่ จับโชว์เลขหน่อย
เขียนเจ็ดห้า
ครับปู่ ทุกคนที่เห็นเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าใครอยากร่วม
เจ็ดห้าปู่ย้ำมาเด้อเจ็ดห้า
โอเคนี่นะครับ
ถ้าเป็นอย่างบุญวาสนาลูกหลานจริงๆเนาะ
ตัวนี้จะออก ให้อยู่จะได้มาทำบุญด้วยกัน
ได้ นำพา เอฟ ซี ที่ศรัทธาในเรื่อง
เราจะได้มาทำบุญด้วยกัน
ได้มาทำบุญที่นี่ หรือจะทำอะไรพัฒนาอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกับ
มาสร้างไม่ใช่ทำอะไรมาสร้างทำบุญ
อืม
ของเราเราจะมี
ครับ
โชคมีลาภ
ครับ
ในอายุเราก็ยืน
ครับผู้ต้องการที่จะสร้างอะไรครับ น้ำไฟหรืออะไรครับ
เลขทูปไปค่ะตรงกับ
โซล่าเซลล์ต้องการไหมครับโซล่าเซลล์นี่มันมีไฟฟ้าเข้ามาไหมนี่
ไฟมาไหมครับ ไฟมีไหมครับ
มี
มีไฟอ๋อมีไฟ
หรือว่าไม่ไกลเนาะเลขธูปก็ตรงกับเลขที่ปู่เหยียบนะครับ
ฮะ
เลขธูปก็ตรง
ได้ตัวไหนครับเลขถูกเจ็ดห้า
เจ็ด
ตรงเป๊ะเลย
เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าห้า
ถ้าไม่เหยียบให้อย่างนี้เขาจะไม่เปิดให้
ครับ
ถ้าไม่เหยียบเขาจะไม่เปิดให้
พวกเรามาเนี่ย ถ้า คนที่มาด้วยกันไม่เป็นไรแต่อย่าพามา คนกินเหล้าเมายา ไม่ดีมันพาเสีย
ครับ
บอกไว้
ท่านห้ามเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เรื่องเรื่องสุรา นะครับ
เวลามาให้จำไว้
ครับ
ชื่อขนมน้ำแดงแฟนต้า
ครับ
ถ้ามาซื้อขนมมาฝาก
สิบบาท ยังมากไม่ถึงเหมือนเราหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ
เราขวดหนึ่งร้อยกว่าบาท เรายังมากสี่ห้าสิบบาทแค่นั้น
เดี๋ยวนี้ก็ผม
ให้เขากิน
ครับติดรถมานิดหน่อยครับ
เราอย่าลืม เวลา นี่ถ้าเขาเปิด วันเลขออก เลขออกเหมือน ออกพรุ่งนี้ เรามาเช้า
มาแต่เช้า
ไปซื้อเอาถ้าเลขอยู่ เอาเลย ไม่ต้องห่วง
ครับปู่
โอ้หกโมงมันเด็ก
มา
แปดโมงดีกว่า
เขายังไม่เปิดเก้าโมงยังไม่แน่นอน
แปดโมงก็มีจริง
เพราะว่าไม่ทำอย่างนี้
เก้าโมง
ว่าปู่เขาจะไม่ไป
เนี่ยมันบ่ได้แล้วใกล้แล้วผมยันมาไปหอดจักย่างหน่อยๆไปหอดจัก
บ่ายเนาะสิบเอ็ดโมง
ปลดหนี้ปลดสิน
จะได้ทำบุญ
วาสนา ครับ ไปรบกวนปู่แล้ว เอาแล้วอันนั้นผมจะเอาอะไรมาให้ปู่ไหมครับ เพราะว่าผมเอาเงินปัจจัยไว้ในพานนะครับ
นั่นแหละ ที่เราเอาไว้ในนั่น
ครับ
มีเท่าไหร่ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบหรือร้อย เราบอกเขาได้แล้วอธิษฐานบอกเขา
ครับ
นี่แหละ
ผมใส่คนละเล็กละน้อยตรงนั้น
ไม่ทำก็ไม่ว่าแล้ว
ครับทำคนละเล็กละน้อยนะครับครับ
เราอยากได้
ครับ
เรา
จะจะลาปู่กลับแล้วเด้อครับ
ครับครับโชคดี
ลาแล้วปู่ครับ
สาธุสาธุสาธุ พูดอะ
กราบลาปู่เด้อ
ไปเร็วก็จะปิดคลิปแล้ว
ทุกยากอยู่ปู่ตรงนี้
ได้ถ่ายภาพ
รถก็ไม่มีไปที่ไหนกับเขา
นี่เด้อพี่น้องค่ะนี่แนวทางปู่เหยียบรถไว้ทะเบียนสองแปดเจ็ดห้ารถตู้คนทุรินทร์นะคะ แล้วก็สิบหก ตุลาหกเจ็ดค่ะ ดูเด้อค่ะ ตามนี้ค่ะเลขทูบเจ็ดห้าห้า ค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ปู่ฤาษีนะคะ สุรัตน์นะคะ ค่ะ
ไม่ลองถามดูก่อนยังไงเราไม่รู้เราเพิ่งมา
ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณปู่มาก ๆ นะคะ
เดี๋ยวปัจจัยมาเลย